ครับ สวัสดีครับ คติธรรมคำสอนหลวงปู่ชา สุภัทโทครับ หัวข้อ โลกเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน โลกนี้เป็นของพอดี แต่เรามีความทะเยอทะยานไปเอง ไม่รู้จักโลก ไม่รู้จักภาษาของโลก ไม่รู้จักความหมายของโลกว่า มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตามธรรมชาติของมันอยู่ทุกวินาที ว่ามันเกิดแล้วมันก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บ เมื่อเจ็บแล้วก็ตาย คนทั้งหลาย เกิดแล้วไม่อยากแก่ แก่แล้วไม่อยากไปทางไหน อยากอยู่นี้ ให้มั่นคงยั่งยืนอยู่นี้ อยู่กับลูกกับหลานนี้ ลูกไปไร่ไปนา ลูกไปสวน มาบ้าน คนขี้คร้านให้นอนอยู่บ้านอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปที่ไหนอีก ไม่อยากให้เจ็บ ไม่อยากให้วุ่นวาย ไม่อยากให้เฒ่า ไม่อยากให้เจ็บ ไม่อยากให้วุ่นวาย ไปกั้นแม่น้ำทะเลเอาไว้ ถ้ากั้นไม่อยู่ ก็น้ำท่วมบ้าน ท่วมเรือน เหมือนเก่านั่นแหละ ตายเหมือนเก่านั่นแหละ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นกฎตายตัว สวัสดีครับ